ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ 21 ตุลานะก็เป็นวันแรกในช่วงหยุดยาวของสุดสัปดาห์นี้เนาะวันจันทร์ก็จะหยุดกันนะวันที่ 23 นะหยุดกัน 21 22 23 3 วันก็เป็นวันหยุดยาวเลยเนาะวันนี้ก็มีบอลลีกมาแล้วเนาะหลังจากที่พักทีมชาติไปเกือบ 2 อาทิตย์เนาะบอลลีกหลักของเราก็กลับมาแล้ว วันนี้พรีเมียร์ลีกมีคู่เอกหลายคู่เลย แต่ผมเลือกคู่นี้มานะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอกับทางอาร์เซนอลนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเชลซีสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เชลซีเจอกับอาร์เซนอลวันนี้เล่นกันที่บ้านของเชลซีนะสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์อุณหภูมิที่ลอนดอนวันนี้ 12 องศาแล้วก็มีฝนเล็กน้อยนะก็เป็น standard ของทางลอนดอนแหละมีฝนโปรยปลายลงมามันไม่ใช่ฝนตกหนักนะที่อังกฤษเป็นฝนโปรยปลายมาให้พอแฉะๆชื้นๆนะแล้วก็อุณหภูมิวันนี้ก็ถือว่าเย็นโอเคเลย 12 องศานะเป็น North West London Derby นะมาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดนี้อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ถึง 5 ครั้งเชลซีชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะเชลซีชนะนี่ต้องย้อนกลับไปปี 2021 เลยนะ ปี 2022 2023 นี่อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ตลอดเลยนะในช่วง 3 แมตช์หลังนะ ก็อาร์เซนอลดีจริงๆนะเวลาเจอกับทางเชลซีนะเจอกัน 6 แมตช์หลังสุดนี้เก็บชัยชนะไปถึง 5 เลยนะอาร์เตต้านี่ผูกปีชนะทางเชลซีเลยในช่วง 3-4 ปีที่คุมทีมเนาะทางเชลซีนี่เปลี่ยนผู้จัดการทีมหลายคนนะเดี๋ยวทูเคิลเดี๋ยวเป็นพอตเตอร์นะตอนนี้มาเป็นโปเชติโน่นะก็อาร์เซนอลนี่ผูกปีชนะมาเลยนะ 3-4 ปีหลังนี้เนาะ Head to Head ดีกว่าชัดเจนเลยอาร์เซนอลชนะไป 5 แล้วก็เชลซีชนะ 1 เดินทางแค่ 10 กิโลนะใกล้ๆนะจากทางอิมิเรตสเตเดียมมาถึงทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการเหนื่อยล้าในการเดินทางเนาะใกล้นิดเดียวเอง 10 กิโล มาดูตารางคะแนนกันหน่อย ตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่ 2 นะตามสเปอร์อยู่ไม่ใช่ตามที่แต้มนะตามที่ลูกได้เสียแค่นั้นเองนะลูกได้เสียก็บวก 10 เท่ากันด้วยนะแต่ว่าลูกยิงได้นี่ทางสเปอร์มากกว่านะมี 20 แต้มด้วยกันเนาะทีมคู่หูจากนอร์ทลอนดอนตอนนี้เป็นที่ 1 ที่ 2 เลย ส่วนทางเชลซีกระเตื้องขึ้นมานิดหนึ่งนะตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 แล้วแต่ก็ยังอยู่ในครึ่งล่างของตารางนะแข่งไป 8 นัดมี 11 แต้มเนาะชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 นะเกมรับยังพอดูดีอยู่นะเชลซีเสียแค่ 7 ลูกเท่านั้นเองแต่เกมลุกจะอยู่ ยิงน้อยไปหน่อยนะจากถ้าดูจากอาวุธของทีมเนาะที่มีตัวรุกเยอะเหลือเกินนะแต่ว่ายิงได้แค่ 11 ประตูเท่านั้นเองส่วนอาร์เซนอลนี่เกมรับดีที่สุดในลีกเลยนะตอนนี้เสียแค่ 6 ประตูเท่ากับแมนซิเกมรุกก็ถือว่าอยู่ในระดับต้นๆนะยิงไป 16 ประตูก็ตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับ 2 นะส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ 11 นะไม่ได้อยู่ในโควต้าฟุตบอลยุโรปด้วยนะตอนนี้ค่อนข้างไกลเลยสำหรับเชลซีก็ต้องเร่งเครื่องแหละนะเชลซีไม่ได้เล่นบอลยุโรปด้วยนะก็มีแต่ฟุตบอลลีกในประเทศเท่านั้นเองส่วนอาร์เซนอลนี่มันจะมีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแล้วก็บอลลีกในประเทศโปรแกรมค่อนข้างแน่นนะสำหรับอาร์เซนอลส่วนเชลซีนี่โปรแกรมมีแต่ฟุตบอลในประเทศเท่านั้นเอง มาดูฟอร์มหลังสุดกันหน่อย ฟอร์มหลังสุดของเชลซี 6 แมตช์หลังสุดนี่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยนะหลังจากที่แพ้วิลล่าไป 1-0 เมื่อตอนปลายเดือนกันยาเนาะแต่หลังจากนั้น 3 แมตช์นี้เก็บชัยชนะได้รวดเลยนะชนะไบรตัน 1-0 ชนะฟูลแลม 2-0 แล้วก็นัดล่าสุดชนะเบอร์ลี่ 4-1 แต่ก็ดูคู่แข่งไม่ค่อยแข่งเท่าไหร่นะมีฟูลแลมกับเบอร์ลี่อย่างเงี้ยไม่ค่อยแข่งนะแต่ก็เชลซีก็ชนะได้จะแข่งก็จะมีไบรตันนะแต่ก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมาเยอะละสำหรับเชลซีเนาะชนะ 3 นัดติดแล้วส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอล 6 แมตช์หลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะมีแพ้รองไป 2-1 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วผลงานในอังกฤษนี่ก็ยังดีอยู่นะในพรีเมียร์ลีกนี่ยังไม่แพ้ใครเนาะ8 นัดชนะ 6 เสมอ 2 นะนัดล่าสุดก็เพิ่งขย่มแมนซิตี้มาได้1-0 นะก็เป็นชัยชนะ 2 นัดติดของอาร์เตต้านะที่ชนะเป๊ปเนาะนัดแรกก็คือชนะในคอมมูนิตี้ชิลด์นะนัดที่ 2 ก็เป็นพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่บ้านอาร์เซนอลนะตอนนี้ฟอร์มแรงต่อเนื่องนะสำหรับอาร์เซนอลมีสะดุดเจอนัดรองนัดเดียวนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกนี่ยังชนะอย่างต่อเนื่องเนาะ มาดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อยเชลซีเวลาเล่นในบ้านนี่มีแพ้มีชนะมีเสมอสลับกันไปนะ6 แมตช์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะนัดล่าสุดชนะไบรตันมาแต่ก่อนหน้านั้นนี่คาบ้านไป 2 นัดติดเลยแพ้ทางแอสตันวิลล่าแล้วก็แพ้ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างไม่น่าแพ้เนาะส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเวลาไปเยือนนี่ก็จะมีเสียสถิตินัดเดียวนะนัดเจอลองเนาะ5 แมตช์หลังสุดนี้ชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นัดนอกนั้นชนะมาหมดเลยนะชนะ 1-0 ชนะ 4-0 นะ 1-0 นี่ 3 แมตช์ติดเลยนะ4 นัดหลังสุดที่เล่นในพรีเมียร์ลีกนี่เวลาอาร์เซนอลไปเยือนนี่ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวเลยนะดูจากตรงนี้เนาะชนะบอร์นมัธ 4-0 ชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แล้วก็ชนะคริสตัลพาเลซ 1-0 เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสวยเลยนะออกไปเยือน 4 เกมไม่แพ้ไม่เสมอชนะอย่างเดียวแล้วก็ไม่เสียประตูด้วยสถิติตรงนี้ของอาร์เซนอลดีจริงๆเวลาออกไปเล่นเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกเนาะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน10 เกมหลังสุดของเชลซียิงได้ 14 ลูกเสีย 8 ลูกส่วนอาร์เซนอล 11 เกมยิงได้ 22 เสีย 8 นะตัวเลขของอาร์เซนอลก็ดีกว่าทั้งเกมรุกและเกมรับนะโดยเฉพาะเกมรุกนะเกมรุกอาร์เซนอลนี่เฉลี่ยนัดละ 2 ลูกเลยส่วนเชลซีกระเตื้องขึ้นมานิดนะจากประมาณ 1.1 1.2 ตอนนี้ขยับมาเป็น 1.4 ประตูต่อนัดแต่ก็ยังเป็นรองอาร์เซนอลอยู่ประตูเสียนี่ใกล้เคียงกันนะ 0.8 ประตูต่อนัดกับ 2.73 ประตูต่อนัดก็ใกล้เคียงกันเลย เกมรุกอาร์เซนอลดีกว่า เกมรับอาร์เซนอลก็ดีกว่านิดๆนะ ถ้าเทียบค่าเฉลี่ยประตูได้เสียเนาะ ไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนนะ ทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีก็ยังยาวเป็นหางว่าวเหมือนเดิมนะสำหรับตัวเจ็บเนาะที่ลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆนี่ 6 ตัวเลยนะ เวสลีย์โฟฟาน่า เอ็นกุนคู ลาเวีย เบนชิเวล แบตเตเนลี่ แล้วก็โบจ้านะ โบจ้าหายกลับมาเจ็บกลับไปอีกแล้วสำหรับโบจ้านะ อุตส่าห์เป็นตัวสำรองมานัดหนึ่งนะ แล้วก็เจ็บกลับไปอีกแล้วสำหรับโบจ้านะ ตัวที่ยังไม่ค่อยฟิตก็จะมีดาซิซี่ แจ็คสัน ลิสเจม ชุกวูเมกา แล้วก็เทเวอร์ชาโลบานะ ก็ยังเยอะอยู่นะ ทั้งหน้าทั้งกลางทั้งหลังเลยนะ ไล่เรียงกันไม่ครบเลยล่ะนะ มีทุกตำแหน่งเลยสำหรับเชลซีตัวเจ็บเนาะ ส่วนอาร์เซนอลมีตัวเจ็บ 2 ตัวที่ลงสนามไม่ได้ก็คือยูเลนทิมเบอร์ที่เจ็บยาวอยู่แล้ว แล้วก็เลอันดอร์ทอสซาที่เจ็บมาจากเกมทีมชาตินะ วันนี้ก็ลงสนามไม่ได้ ส่วนวิลเลียมซาลิบากับบูกาโยซาก้ายังไม่ฟิต 100% แต่คาดว่าน่าจะเข็นลงนะ เพราะเกมนี้เป็นเกมใหญ่เนาะอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดต 11 ตัวผู้เล่นกัน เจ้าบ้านเชลซีลูกทีมของโปเชติโน่นะ 4-3-3 นะโกเป็นซานเชสนะ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวใช้เตียโกซิวาแล้วก็ต้องเข็นดาซีซี่ลงมาตอนนี้ดาซีซี่นี่เป็นกองหลังตัวหลักไปแล้วนะยืนคู่กับเตียโกซิวานะไม่ฟิต 100% แต่ก็ต้องลงนะสำหรับดาซีซี่ทางฝั่งซ้ายเป็นเลวิโควิลนะทางฝั่งขวาเป็นกัสโตนะเป็นตัวสำรองทั้งคู่นะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเจ็บหมดนะทั้งกูกูเรย่าลีดเจมชีเวลลงสนามไม่ได้สักตัวก็ต้องใช้กัตโตกับโควิลนะโควิลนี่ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดนะปกติเล่นเซนเตอร์นะต้องโยกไปเล่นแบ็กซ้ายตรงกลาง3ตัวก็เป็นกองกลางเลี่ยมทองเลยนะเอนโซเฟอร์นันเดสมอยเซสไซเซโดแล้วก็กัลเลเกอร์นะ3ตัวนี้เกือบ300ล้านปอนด์นะโอ้โหราคาแพงมากนะสำหรับกองกลาง3ตัวของเชลซีข้างหน้า3ตัววันนี้ใช้สเตอร์ลิงโคพาเมอร์แล้วก็เป็นนิโคลัสแจ็กสันเป็นหน้าเป้านะส่วนทางฝั่งลูกทีมของอาร์เตต้าแผนเดียวกันเลย 4-3-3 โกเป็นลาย่านะที่ยึดมือหนึ่งจากแรมสเดลได้อย่างเด็ดขาดไปแล้วนะเซนเตอร์แบ็กวันนี้ก็ต้องเข็นซาลีบาลงมายืนคู่กับมาการเยสนะทางฝั่งซ้ายเป็นซิเชนโกทางฝั่งขวาเป็นเบนไวนะ4ตัวหลังนี่คือชุดใหญ่เลยตรงกลาง3ตัวเป็น ดิแคนไลส์มาตินโอเดกะแล้วก็วิเอล่านะก็ยังไม่มีชื่อของปาเต้นะเหมือนจะเจ็บมาจากทีมชาติด้วยนะสำหรับปาเต้นัดนี้ก็ต้องใช้ฟาบิโอวิเอล่ามายืนแทนเนาะข้างหน้า3ตัวมาติเนลลี่เคซุสแล้วก็บูกาโยซาก้าที่ยังไม่ฟิต 100% แต่ก็ต้องลงแล้วนะสำหรับซาก้านะนัดนี้นัดใหญ่แล้วก็มาติเนลลี่ก็ comeback จากตัวสำรองมาเป็นตัวจริงแล้วทอสซาเจ็บไปนะมาติเนลลี่ก็ได้เป็นตัวจริงเนาะ 4-3-3 เจอกันนะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้ให้ทางทีมเยือนอาร์เซนอลมาต่ออยู่ปอนะสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมดเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper ยังมองไปทางทีมเยือนอาร์เซนอลนะ เชลซีมันยังอยู่ในช่วง 3 วันดี 4 วันไข้อยู่นะ นัดล่าสุดชนะมาก็จริง แต่ก็ยังมีแพ้ง่ายๆให้เห็นนะ อย่างแพ้แอสตันวิลล่า แพ้ทางฟอเรสต์ใน2นัดนี้แพ้คาบ้านด้วยนะ ผิดกับฟอร์มของอาร์เซนอลที่สะดุดนัดเดียวนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกนี่ยังโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะ นัดที่แล้วก็เพิ่งเอาชนะเต็งหนึ่งอย่างแมนซิตี้มาได้ด้วยนะ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นเต็ง2แบบใกล้เคียงกับแมนซิตี้เลยนะสำหรับอาร์เซนอลนะในการจะคว้าแชมป์ทางพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เชลซีก็ยังอยู่ที่ 11 นะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ วันนี้ต่อให้เล่นในบ้านก็เถอะ เพราะว่าสถิติอาร์เซนอลเวลาไปเยือน 4 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนี่น่ากลัวมากเลยนะ 4 นัดหลังสุดเวลาไปเยือนใน พรีเมียร์ลีกนี่ชนะทั้งหมดทั้ง 4 นัดเลย แล้วก็ไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวเลยนะสำหรับทางอาร์เซนอลเป็นสถิติที่น่ากลัวจริงๆนะเชลซีในบ้านยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะอาร์เซนอลนอกบ้านชัวร์ไว้ใจได้นะ วันนี้ทางอาร์เซนอลมาต่ออยู่ปอนะ มันก็อาจจะมีมุมเสมอมาให้คิดแหละ แต่ว่าเชื่อมั่นในความมั่นใจของอาร์เซนอลแล้วก็ความจี๊ดจ๊าดของ 3 ตัวหน้านะ ทั้งมาร์ติเนลลี่ เคซุส แล้วก็บูกาโยซาก้าที่ลงสนามมาได้ วันนี้น่าจะปั่นป่วนกองหลังของเชลซีได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะ กองกลางน่าจะสูสีกันนะ เอนโซกับไซเซโดมาเจอกับดีแคนไลท์กับโอเดกาดนี่สมน้ำสมเนื้อเลยสำหรับคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกในแดนกลาง แต่ว่าเทียบกันทีต่อทีความคมอาร์เซนอลน่าจะมีมากกว่านะ วันนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลมาต่ออยู่ปอนะ ผมให้เลือกต่อไปทางทีมเยือนอาร์เซนอล สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะ ใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ